ออกมาทงพี่น้อง มาค่ะมื้อนี้สิพามาเบิงเขาเจ้าเกี่ยวข้าว เกี่ยว เอิ้นว่าไดฮะเกี่ยวมือเนาะ บ่ใส่รถเกี่ยว มาเบิงพี่น้อง นำเบิง เขาล่มลาดฟาดอยู่พี่น้องมึงเนี่ย เขาเพิ่นงามงาม ล่มนอนเลี้ยงกันอยู่เพิ่น การว่างเขาพี่น้องว่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีดี ให้หน้าเพิ่น เกี่ยวได้จังมือหรอพุ่นเนาะ ลงมาทงมาทาพี่น้องอากาศดีดี เป็นตะเกียวดีอยู่ให้นี่ บรรยากาศ หน้าพี่น้อง ยามใดสิแล้วล่ะ เกี่ยวง่อมง่อมอยู่สองคนพี่น้องเอ้ย ยามใดสิแล้ว เขานอนลาดฟาดอยู่ เกี่ยวเองเกี่ยวถารถเกี่ยวจนมาสิแล้วพะนะพี่น้องเอ้ย เก่งค่ะเกี่ยวสองคนน่าจักไรบุอย่าเส
ทั้งเบิดบ่พวก
จ้า
25 ไร่
25 ไร่สิเกี่ยวเอาเองให้แล้วนี่ตีปาดโต
ยามนั้นคนก็มาซอย
คันเขาเจ้าแล้วก่อนตี
เขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็มาซอย
มื้อนี้เกี่ยวได้หลายปานใดแล้วนี่
นี่ล่ะนี่ท้องนี่ล่ะนี่
ให้นี่ละตี
ยัง
คันได้มื้อละซ้ำนี่ก็อีกจักเป็นเดือนเนาะ แม่นบ่ <laughs> สิแม่นตัวเนาะ
สิพุ่นตัว
ก็สิ30ให้อยู่ตัว
ว่าตัว คันสองคนเด็กคู่
เออ
เป็นตะบนสิมาซอย
สิมีผู้มาซอยอยู่ดอกเขาเจ้าแล้วแล้ว
ซอยก็บ่พอเดือนดอกคันสิสองคนก็คือเจ้าว่านล่ะ
คือบ่แขกเอาอย่าเส
จัก
เขาเจ้าแล้วเบิดแล้วเฮาก็แขกเอาเป็นหยัง
พ่อล่ะคือหลีเขาเจ้าก็จะแล้วคือกัน
เจ้าแล้วล่ะเจ้าเข้าเมื่อยเข้าหยังไป
อ่ะ
บ่คือสมัยนั้น
สมัยโบราณโบราณเฮาก็แฮ่งเดือนมกราพุ่นดอกจังแล้วเนาะ
สมัยตัวเฮาดอก
ค่อยเฮ็ดไป
แล้วมันบ่อึดงานเฮ็ดซุมื้อเนาะ
จ้า แบบนี้ สืบสานรักษาไว้ เฮ็ดคือซุ่มน้อยหนุ่มกุมมารเขามีแต่ฟ้าวแล้วฟ้าว
เขาฟ้าวหาเงินคู่
จ้าเขาฟ้าวหาเงินคือว่า โอ้ไปสีเขาซอยเขาบอก
เออสีเขาใส่ลูกเตี้ย
เออ
นี่ก็มาตามอำเภอ
เออไปประชุมไปรับเงินเดือนบ่เพิ่นเป็นผู้ซอยพร้อมได้พี่น้องนี่
ว่าไป เขาเว้น
เพิ่นเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนำพร้อม
บริการ
อยู่หน่วยบริการติ
ไปบริการพวกไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังแหม
โอ้
ที่บอกห้องนั้นห้องนี้ละ
เออเป็นหยังคือได้ไปบริการเขามันกรณีพิเศษบ่
แต่ที่ บ่มีเวียก
พวกเลือกตั้งนี่บ่ฮะพวกสิเลือกเฮ็ดใส่เลือกตั้งนี่บ่ฮะ
เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังไป บริการ ประชาชน
เอาละเฮาเฮ็ดจังใดเนาะอาชีพเฮาเด้ เป็นผู้ซอยก็ได้ไปซอยทุกแนวตัวซอยเวียกซอยงาน ผู้อยู่ก็เกี่ยวผู้เดียวท่าละติ ฮะสู้ไป
เกี่ยวถาก็เลี้ยงควายพร้อมด้วยคู่
มัน เออ
ไปหาควายแล้วก็ลงไปเกี่ยวเขา
เออ
นี่ล่ะคุณครูฝรั่งมาไทยข่อยอยู่นี่ล่ะ
บ่ ติ
แต่ว่าบ้านหนุ่มมาเอายังมื้อเช้ามีดอกไม้เลี้ยงเนาะ
ฝรั่งยามใดฝรั่งทางใดอะ
ฝรั่งจักมาแต่ทางใดมาหาไทยเอาแหม
เออเขาเจ้าก็บ่เคยเห็นคือกันเนาะแบบเนาะ
เออเขาเจ้าบ่เคยเห็นเกี่ยวเขาคือกับบ่เคยเห็นอันนี้เนาะ
ไปเอาต้นไม้ยังไง
อยากเบิดแล้วเด้นี่
มาถ่ายเอา
เฮ็ดงานแบบนี้
เพิ่นนอนถ่ายนอนถ่ายนอนเพิ่นนอนเอาเด้
ถ่ายฮอด
อัน
กล้วยเนี่ย
หน้าไก่หน้าไก่ทางคนไกลไปไกลมากก็เห็นเนาะ ไผก็อยากเบิ่งแหล้วบาดนี้แบบนี้ ไปให้ลูกให้หลานเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะอย่าเสียต่อไปมันสิบ่มีได้แบบ
พูดจะมาแต่ไส
มาแต่บ้านนี่แหล้ว เออตั้งมาได้นี่
บ่
แม่น กองไว้จั่งซี้บ่อย่าเสีย ฮะ
เก็บของยามคืนเขามามัดให้
โอ้ ยามกลางคืนเขามามัดให้
จ้างเขามัด
โอ้จ้างเขามัดพะนะพี่น้อง บาดนี้ยามมื้อเช้าเฮามาเก็บกองไว้จั่งซี้บ่ เก็บเป็นกองเป็นกองไว้แล้วยายเป็นให้หน้าอยู่ บาดนี้ยังสิเอารถมาสีหรือสิฟาดเอา
เอารถสีลาเก็บกองไว้พุ่นละ
เอารถสี
ถึงพุ่นละ
เออ จังสิเอา ต้นบกใหญ่พี่น้อง ต้นกระบก นี่สูงใหญ่ครับ ต้นบก บ่ค่อยมีเลยได้ต้นไม้ใหญ่ๆสิทุกมื้อนี้ พี่น้อง ต้นบกใหญ่ โอ้ บ่ได้ถือเกี่ยวมานำพี่น้องเอ้ยบ่ได้เกี่ยวใส่เพิ่นจ้อย มาแต่โตเนาะ บ่ได้ถือเกี่ยวมานำซ้ำ บ่ได้เกี่ยวฟ้าวเกี่ยวฟังนี่เฮ็ดแบบใจเย็นๆ เฮ็ดใจเย็นคัก นี่เฮ็ดแบบโบร่ำโบราณบ้านเฮาพี่น้อง แต่สมัยโบราณก็จั่งซี้แหล้ว เกี่ยวข้าวยามมื้อแลงสิแฮ่งเกี่ยวดีเนาะ 4 โมง 5 โมงแลง แดดอ่อนๆ
ยามมื้อแลงแต่ว่า
อันน้องอ้ายตองนั่นดิ อ้ายหมู่
ดอก
แต่ที่เพิ่นอยู่นำกันนี่ กับพี่นางเพิ่นนั่น มันนี่พี่เจ้าเขาชอบต่อยเขาก็มาไหมครู
อ๋อ
บ้านหนองบัง
เพิ่นแล้วไปไอ้ต่อย
แล้วล่ะ เขาลงไปตรงบ้าน บ้าน
เอาบ่ตรงโตมาวันทางโตบ่เห็นเขาเกี่ยวเขาอยู่นี่บ่
มาไปเห็นบ่ เออ หมอแต่เช้านี่มันเฮาไป เฮาไปก่อนโตบ่แม่น
บ่ เฮาว่าโตเฮาก็มา
มาแต่
โตมาจากไสนี่
มาแต่บ้านหนองบังนี่นี่
มาแต่บ้านหนองบังนี่
โอ้ ว่าอยู่มาแต่บ้านเพิ่น
อยากพ่อให้เจอพี่แล้วบ้าน
เอาอันได้ใส่ยาอยู่บ่ เขา ธรรมชาตินี่แหละติ
ใส่ซะอันที่แรกพุ่นละ
ยาอันเฮ็ดนาปลอดสารพิษพี่น้อง บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า
มาแต่บ้านหนองบังติ
เฮ็ดแบบธรรมชาติบ้านเฮา แต่ว่าก็งามอยู่เด้ล่ะ ผิดแต่ว่าล้มเนาะ ล้มละเนระนาดอยู่พี่น้อง งามอยู่ตัว
เอาแล้ว
สองผัวเมีย เพิ่นบ่มีลูกมีเต้า มีแต่นาหลายค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบวิถีบ้านเฮา เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮา พอดีเพื่อนเพิ่นมาซอย เกี่ยวซอย พอดี อย่าเป็นเถาะ
เป็น บ่อึดข้าวอึดน้ำ
เออบัดนั้นเพิ่นเฮ็ดว่าซั่นติ เพิ่นจมเพิ่นว่ากินหน่อยๆนึงดอกแต่ว่าหังเฮ็ดหน้าหลาย
ไปยังไง
แม่นแล้วขายปีนึงได้ปีละบ่หน่อยเนาะ เราบ่มีผู้ใด
ปีนี้ว่าขายข้าวแม่ข้าวเต็มเหล้า
เดี๋ยวนี้เขายังเต็มเหล้าอยู่ฟังแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ข้าวเจ้า
เต็มเหล้าอยู่พะนะ บ่เดือดร้อนนี่หยังเนาะ
จังเฮ็ดหยังบ่ได้ไปขาย
บ่มีลูกมีเต้า
จักยากหยัง
ขายไปแล้วก็จักเสียไปหยังเงินก็บ่ได้ใช้ บ่มีแนวสิใช้ บ่อึดบ่อยากปานใดเด้พี่น้องเขาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
บ่ได้บอกยากหรอกแต่มันน้อย
มัน ก็บ่แรงอะนะปีนี้ก็ได้นะ
ให้เฮานั่นล่ะ เห็นหน้าเขาจังขายเขา อันนี้ ลงพวดพลาดเลย เขา34 บาท บ่ขาย
เขาราคาบ่ดีบ่เดียวนี่
ราคา9 บาท
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว9 บาท
ข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าบ่แม่นสิแพงกว่า
เขาเจ้า 10 บาท
เออข้าวเจ้าแพงกว่าบาทนึง เนาะ จังใดเนาะพี่น้องเอ้ย มันถือเฮาก็บ่ขายเฮาก็เก็บไว้นี่ล่ะเนาะ บ่ได้เดือดร้อนนั่นใดดอก พอกันติ
เขาเจ้าก็ใส่หา
บ่เข้าใจถามเพิ่นคิดว่ามันการว่างหากรรมนี่เป็นเคล็ดลับหรือเป็นความเชื่อ ว่าต้องว่างหากรรมจังซี่นะ บัดนี้ไอ้แท้เขาเจ้าเพื่อการนำไปฟาดซื่อๆเนาะ
ซุมื้อนี้บ่ได้เรียกซุมื้อนี่เพราะว่ามันใส่เครื่อง
ว่าง ว่างเท่าใดก็ได้
ว่ามัดได้โยนขึ้นเครื่องได้ ตะกี้มันได้หาบได้หามเนาะ
จ้า
เสียบขลอกกันดาวโอ้
หลายอันหลายแนวเนาะ
มัดให้เนียน
เฮ็ดนานี่มันบ่เป็นเรื่องง่ายๆมันเรื่องยากลำบากคือหยังพี่น้อง
อันผู้เฮ็ดเป็นนี่มันก็คราวเดียวนั่นละ ผู้บ่อยากได้ แรงคน
บ่ตั้งแต่เริ่ม แรกๆตั้งแต่เฮาไถเฮามาหว่านกล้าเฮาไปลกกล้า ลกกล้าแล้วเฮาไปดำดำแล้วกว่ามันสิแก่กว่าเฮาสิมาเกี่ยวเกี่ยวแล้วมาขนมาหาบมาตี กว่าสิได้ขึ้นเล้าแม่เนาะ ลำบากอยู่เด้พี่น้อง บ่เป็นเรื่องธรรมดาได้เฮ็ดนา
สมัยซุมื้อมันง่าย
ทุกมื้อนี่มันก็ลดขั้นตอนลงหลายเติบอยู่
วานลงใส่ตมแล้วก็ หา
จังดำมึงสิก็บ่ดำแล้วเนาะหว่านเอาเนาะ ดำก็บ่ดำพี่น้องหว่านเอา
เฮ็ดนา สองมือก็แล้ว
จังดำหน้าจังสิหน้าหลายๆสองมือก็แล้ว จ้างเขาเจ้าไถแล้วก็จ้างเขาเจ้าหว่านโลดเนาะ แล้วพี่น้อง ขั้นตอนมันหน่อยลงเกี่ยวคือกัน ตั้งแต่กี้นี่ เกี่ยววางไว้จั่งซี้ล่ะ วางเป็นระเบียบเรียบร้อยไว้ บัดยามมื้อเช้าก็มามัด มัดยามมื้อแลงก็หาบขึ้นไปใส่ลานไว้ เอาไปใส่ลานไว้บาดนี้ พุ้นละบาดนี้ โดนเติบพุ้นละ แล้วพุ้นละจั่งมาตี มาตี ตีแล้วก็ต้องขนเข้าบ้านอีก นาผู้ใดใกล้บ้านก็หาคนหาบได้แต่กี้เนาะ หาบซอยกัน แต่สมัยโบราณพี่น้อง หาบเข้า นาใกล้บ้านก็หาบเข้า คันนาไกลก็เอาเกวียน เอาเกวียนแก่ โอ้ย คิดฮอดสมัยโบร่ำโบราณพี่น้องเอ้ย สมัยทุกมื้อนี้มันต่างคนต่างเนาะ ฟ้าวฟั่ง ฟ้าวแย่งกัน จั่งรถเกี่ยวจั่งซี้กะ โอ้ย เข้าคิวกันพุ้นแล้ว กว่าสิได้
ข้าวล้ม เอาราคาหนึ่ง ผู้ข้าวยืนราคาหนึ่ง
ราคาบ่ท่อกันพร้อม คันข้าวล้มมันสิ มันเกี่ยวยากพี่น้อง ก็สิราคาแพงขึ้นรถเกี่ยว นี่เขาจะเอาไร่ละเท่าไหร่ รถเกี่ยว
ล้มนี่เอา 900 เดียวนี่
ข้าวล้มไร่ละ 900 คันข้าวยืนเด้
ข้าวยืน 700
ข้าวยืน 700 ก็บ่แพงเนาะ ไร่ละ 700
เกี่ยว อันนี้ล้มแล้ว
มันเกี่ยวยากเนาะ ข้าวล้ม ตามราคาแล้วแต่เขาเจ้าสิเอิ้นเอาแล้วบาดนี้ มันแย่งกัน
แย่งกัน
ไผก็อยากแล้วเนาะ ต่างคนต่างอยากแล้ว ฟ้าวไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการแนวอื่นละพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีดี ยามมื้อแลง บรรยากาศงามค่ะพี่น้อง ท้องทุ่งนาวันนี้ นาเกี่ยว ฤดูเก็บเกี่ยวเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ งามคักงามแน่พี่น้อง ลมว่อยๆ ลมหนาวมาแล้ว
เกี่ยวโลด บ่ได้มากดอก หอบเกี่ยงใส่เกี่ยงโลด
เลิกงานจักโมง เอามืดวัดเอาบ่ คันมืดจังเมื่อบ่ บ่กำหนด ตะเวนตกดินจังเซาว่าซั่นพี่น้อง บ่ได้เป็นนั่นลูกจ้างผู้ใดเนาะแล้วแต่สิเฮ็ดเนาะ เอาตะเวนตกดินจังเซาพะนะ
เอาตะเวนตกดินเลย
เอาตะเวนตกดินวัดเลยพี่น้อง
ว่างัวควายเขาคอกคำเนี่ยเลย
เลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย
เอา บ่ให้เอาไปให้
อีฟ้าคืองามแท้ เสียงลม อยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง พอดีออกมาชมทุ่งชมทา ออกมาชมทุ่ง มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวซอยแหน่พี่น้อง ยังหลายๆ อยู่ บ่แล้วง่ายดอกเด้อ ผู้ใดเกี่ยวแล้วแล้วก็มาเกี่ยวซอยแหน่ เกี่ยวข้าวล้มนี่ปวดเอวคักเด้พี่น้องนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ ก้มอยู่จั่งซี้แหล้วเบิดมื้อเบิดเว็น คันข้าวยืนก็ไคแหน่ ชีวิตบ้านเฮามีความสุข เฮ็ดแบบนี้ก็มีความสุข ค่ำพอดีไปเมือบ้านพี่น้อง เมือบ้าน เมือบ้านแล้ว เกี่ยวจนตะเวนตกดิน ป๊าดโธ่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ